ภารกิจเช้านี้นะคะ หลังจากนะคะที่ทำความสะอาด นะคะที่หลับที่นอนนะคะให้คนสวยภารกิจเช้านี้ก็นะคะ
ยกขึ้น
ขนทราย
หนึ่งสอง
ขนทราย ได้ให้น้องแอนคนสวย
เอาในความมุมนี่
ค่ะได้ เล่น
หนึ่งสอง
ทราย
นี่วะ หนึ่ง ขึ้นข้างบน หนึ่งสอง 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 ขา เปิดตรงนั้นอีก ตรง อยู่ตรงนี้ มัน หันหน้าไป เอายก หนึ่งสอง เอาไปนู่น หนึ่งสอง
อ้วน
ไปอีก ขึ้นบนโต๊ะ หนึ่งสอง
แล้วการยืน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
จะตก
เอาอีกถุงหนึ่ง เอาถุงนึงพอนะ ไปไม่ไหว
ถึงใส่ข้างหลัง
อาจอเนี่ยกันหน้าวะฮะ
โอ้
เออ เออ
นอนนี่ เดี๋ยวตี
เย้ เตะเตะเตะคนนี่เอ้นี่ เออนี่เจาะไป ไอ้เลอะทางนี้ ขึ้นก่อน หนึ่งสอง สามสอง จับอีกเลย สามทุ่มคอ เปิดเลย ไปขึ้นอยู่บนรถไป
เนื้อหลังสุด
นายจูจี จูจีเร็วขึ้นรถเร็ว โอ้ เอ๊ะอยู่ไหมวะ เอ๊ะหนึ่ง เทเลย เอ๊ะดึง ดึงลง ปุ๊บ
โอ้เก่ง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  เราไปทอบรรทุกทุก
เทด้วย
เทาะบรรทุกทุก
โอ้ตรงนี้ได้ทอดอยู่แล้วเทด้วย
เก่งมากนะคะคนสวย
พอ
คือเก่งแท้ปะ
เก็บ
คือเก่งแท้
เทหมด ยกขึ้นสูงเท
คือเก่งแท้
ดู
มันจะเป็นว่า
เอาเก็บอีกเลย
เก็บเราเก็บ
โอ้ยเราคิดแก้มาเก็บดึงเท เก็บดึงเทด้วย ดึงลง เทด้วยเราอยากใส่ทราย
เก่งมากเลยนะคนสวย
เท กลาง ดึงขึ้น
โอ้
พอ เอาเก็บอีก เก็บอีก เก็บดึง ทุก เทด้วย
อันนี้นักบิน วับบูวับบู
เทด้วย
อันนี้จับดูมันที่จับ ไม่ได้
ดึงออกมาดึงออกมา โอ้ยนี่ก็โอ้ยนี่เอาไป เทด้วย
เก่งมากเลยนะคนสวย
นั่นแหละ มุมนั่นแหละเอายกขึ้นสูง อะไรจะเหลือ
น่าเล่นดินจอด
พอ
มาเล่นดินเลยทีนี้
เอาดินทรายมา ให้เพื่อน
เต็มที่เลย
เอจูเซอร์บนในเทิร์นโฟกหนึ่ง
นี่ไปเอามาชุดหนึ่งไป
โฟกเดี๋ยวไปคนมาอีกเด้อนี่เอามาใส่ตรงนี้อีก
ยกออกไป
เอาให้น้าแอนเล่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กินยาอะไร ดี เอาเล่นเลย
คนสวยเก่งมาก เดี๋ยวน้องโฟกไปเอามาอีกเด้อคนสวยอ่ะเล่นตรงนี้ก่อน
ที่ตอนนี้นอกจากผมยืนเอง นี่ มาจอบปวดนะ
โฟกกับตานะเป็น
พอเลย
แผนก จอดแผนกไปตักนะฮะส่วนน้องแอนจอดตรงนั้นโฟก
โอ้
น้องแอนก็
หันหัวไปนู่นให้มันกลับตัว
เป็นแผนกเทนะคะ
หันหัวรถไปนู่น อย่างนั้นเก็บดึง เก็บดึงเทเลย เทวะ เก็บดึงมันจะกินยาอย่างเดียว ดึงเทด้วย เทเห็นไหม ยกเทวะ
อันยี่ทอมาบนขี่อายุบนไหนเนี่ย
นี่มานี่เอาเก็บมานี่เอาเก็บมา เก็บ เก็บ ดึงไป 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 พอ
เท
เทเลย
โอ้เก่ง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 
เทเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเท
เทตรงนั้นแหละเทตรงนั้นแหละ
เทนี่เทเอาเทเอา เทเทปะเทพี่ นี่ต้องมุมนี่ เอาเดี๋ยวดึง เอาดึงเท ยกสูง อึ๊บ อึ๊บ สูงยกสูง โอ้โอ้
หมดแรงบ่
โอ้
หมดแรงเหรอน้องแอน
สูงเลย
โอ้ย
เอาเก็บมาเก็บมาดึงมา เก็บ ถอยมามันเก็บดึงมาเก็บ ถอยมา เก็บดึงมา ดึงลงมา ดึงลงมา ไปนี่ เก็บดึง เก็บดึง เฮ้ยไปที่เดิม
โอเคเฮ้ย
พอไปยาวเกิน
โอ้คือเอาไปแรงเทะ
เอาเทเอาเทตรงนี้ก็ได้เอา ฮึบลง
อือหือ โยนทิ้งเลย
ไปเก็บมาอีกถุงไปไหม เก็บไปอีก เก็บดึงมา ดึงมาเลย
ดึงมาด้วย
มาเลย เฮ้ ให้
จับตรงนี้
นี่เก็บข้างบนเอามาเอามาเก็บถือมา มาเลย
ตรงนี้แหละ
พอเอาเทตรงนี้แหละ ดึง นั่นแหละถูกต้องเลย ต้องเป่าแล้ว
เก่ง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 
พอ
โอ้ยเก่งมากเลยนะคนสวยนะคะทำได้ด้วยนะคะ
เองไป
นึกว่าแต่จะทำไม่เป็นนะคะโอ้เก่ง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 
บ้า ยังไงทำมาเป็นน้องพุก น้องพุกจำที่ยัง ไปเอารถออกไป
เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ โฟกเดี๋ยวไปเอามาอีกนี่ตรงนี้ยังไม่อันนี้เลย
เอามาเที่ยวนึง
ชอบคลิปนี้ก็นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ